สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนประจำปี 2564 นะหรือปี 2021 นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมในช่วงปี 2564 ว่าดวงชะตาของคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะ ในแต่ละเดือนในช่วงปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ การทำงานนะคะของคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งเป็นช่วงต้นปีนะของปี 64 นะคะ ถือว่าการทำงานยังเกิดความราบรื่น แล้วก็ยังมีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นช่วงต้นปีนะที่ยังต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีโอกาสพบรักนะคะ บางคนก็พบรักจากการทำงานนะคะ หรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือผู้ใหญ่นะคะอาจจะแนะนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา มองว่าความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ต้องปรับความสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะคะ หาเวลาให้กันในช่วงต้นปีนี้นะคะ ความรักจะได้มีเรื่องของความลงตัวมากขึ้น ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การทำงานจะมีปัญหาความขัดแย้งภายในนะ รวมถึงในเรื่องของการเจรจานะคะ อาจจะติดขัดหรือไม่ราบรื่น ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการทำงานสักนิดนึง ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ จะเป็นปัญหาระยะสั้น มองว่าในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามาจะค่อยๆคลี่คลายออกไป แต่ก็ยังเป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับการงานเนี่ย มันจะยังไม่ลงตัว มันมีเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลด้านดีในเรื่องของการเงินอยู่ ยังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินนะคะ ที่ยังสร้างโอกาสนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินน่ะจะคลี่คลายนะคะไปเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัย รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามีภรรยาหรือคนที่มีคนรักนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักแหละหรือว่ามีเรื่องของการห่างๆกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ พูดคุยกันหรือปรับความสัมพันธ์กันนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ การทำงานส่งผลในด้านดีนะ มีโอกาสมีความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือการทำธุรกิจ เป็นเดือนถ้าอาจจะติดต่อธุรกิจการงานก็เข้าไปติดต่อธุรกิจกับผู้หญิงนะคะ น่าที่จะส่งผลดีหรือเกิดความราบรื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมการซ่อมแซมนะคะ หรือว่ามีเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ เกิดขึ้น อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วย มีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบหรือถูกหลอกถูกโกงได้ อันนี้ต้องระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรัก จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักยังช่วยเหลือกัน บางคู่ก็มีธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือยัง อยู่ด้วยกันแล้วมันมีเรื่องของการทำงานเนี่ยหรือในเรื่องของรายได้พิเศษเข้ามาตลอดเวลา อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคต คืออาจจะมีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านนะคะ ก็มองว่าส่งผลในด้านดีนะคะ เดือนเมษายนนะคะ การทำงานนะคะ เป็นเดือนที่ดีนะ เป็นเดือนที่ไม่ติดขัดนะคะ แถมยังมีเรื่องของโอกาสที่ค่อนข้างมากด้วย มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่าจะมีเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ หรือการปรับเปลี่ยน หรือการขยับขยาย มองว่าเดือนนี้ค่อนข้างนะคะ ที่จะเกิดโอกาสนะคะในช่วงนะคะ เดือนนี้นะคะ การทำงานมีโอกาสก้าวหน้านะคะ หรือผลงานหรือธุรกิจที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ส่งผลในด้านดี อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะ ทั้งใกล้และไกลหรือทั้งในและต่างประเทศนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ คือการเงินน่ะจะเข้ามาอย่างช้าๆ แต่จะเข้ามาเรื่อยๆนะ การเงินอาจจะไม่หวือหวานะคะ แต่ก็ถือว่าในเรื่องของรายได้นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังเข้ามานะคะ ให้โอกาสในช่วงเดือนนี้นะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปเรียนต่อนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการไปอบรมงานไปสัมมนางานแหละ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของงานหรือการเงินนะคะ เกิดโอกาสที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่า1คน เป็นเดือนที่อาจจะมีความว้าวุ่นใจ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาหงุดหงิดใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาหนักนะ พยายามนะที่จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความเข้าใจหรือมีความสุขมากขึ้น เดือนพฤษภาคมนะคะ การทำงานยังได้รับโอกาสที่ดี ยังได้รับการช่วยเหลือนะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ ยังเข้ามาให้การสนับสนุนอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ยังต้องรอบคอบ อาจจะถูกควบคุมด้านการเงิน หรือผู้ใหญ่อาจจะเข้ามากดดันในเรื่องของการเงินนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเงินที่ได้ไม่ตรงตามกำหนด หรือเกิดความล่าช้า อันนี้ก็ต้องรอบคอบด้วย อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยในเรื่องของการบริหารการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็อาจจะมีเรื่องของความรักที่มีความราบรื่น อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นหรือการลงทุนร่วมกันรวมถึงอาจจะมีข่าวดีมีงานมงคลนะคะหรือมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะคือจะเป็นเดือนที่ความรักค่อนข้างสดชื่นนะคะมากๆในช่วงเดือนนี้ เดือนมิถุนายนนะคะยังเป็นเดือนที่การทำงานยังมีอุปสรรคนะคะให้ลงไปแก้ไขนะคะแต่จะได้รับคำแนะนำนะหรือจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะหรือเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยยังเกิดโอกาสหรือเกิดความสำเร็จอยู่แต่ก็เป็นเดือนที่เหนื่อยนะคะปัญหาอาจจะเข้ามามากนะคะขอให้ใช้ความเป็นผู้นำในเรื่องของการทำงานจะเกิดโอกาสที่ดีส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากฉะนั้นต้องรอบคอบโดยเฉพาะนะคะอาจจะมีเรื่องของการลงทุนน่ะคือบางคนก็เล่นหุ้นนะคะหรือมีเรื่องของการเสี่ยงนะคะหรือการทำธุรกิจด้านการเงินเนี่ยนะคะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังนะไพ่คนถูกแขวนเนี่ยการเงิน ยังต้องรอบคอบนะคะไม่น่าที่จะเคลื่อนไหวด้านการเงินนะคะหรือต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วก็ไม่ควรที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันด้วยและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะคะหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะเข้ามาทำให้มีค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดความสัมพันธ์ยังไม่โดดเด่นนะคะยังไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยและก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพเป็นเดือนที่ต้องไปพบแพทย์ไปตรวจสุขภาพร่างกายนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะการทำงานจะมีปัญหาต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานเข้ามานะซึ่งส่งผลในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกค่อนข้างว้าวุ่นใจ นะคะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์หรือความใจร้อนนะคะไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาที่บานปลายได้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมองหาลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของการหารายได้ นะคะคือมีโอกาสแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายด้วยคือต้องรู้จักจัดระบบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยยังไม่โดดเด่นนะคะถึงมีเข้ามาความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลาคบหากันอยู่ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของความรักแค่ไหนแต่จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของข่าวดีมีงานมงคลเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วย ต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจปอดหลอดลมโรคกรดไหลย้อนอาการพักผ่อนไม่เพียงพอระบบขับถ่ายไม่ดีลำไส้ริดสีดวงโรคเครียดนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะบางคนก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไหลเวียนของเลือดปัญหาเลือดหนืดนะคะฉะนั้นต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานมีข่าวดีนะ มีการขยับขยายธุรกิจหรือได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ บางคนก็มีโอกาสที่จะขยายสาขา หรือมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์งาน มีการโฆษณาธุรกิจนะคะ ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆ การประสานงานกัน 2-3 คนขึ้นไปนะ ถือว่าจะทำให้เรื่องของธุรกิจนะเกิดการเคลื่อนไหวที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมีความราบรื่น มีความคล่องตัว โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนรักคนในครอบครัวหรือผู้หญิงนะคะ อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนด้านการเงินในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดถือว่าโดดเด่นนะ จะมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ คือต่างคนต่างรักกันน่ะ ถูกชะตาหรือถูกใจกัน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีการช่วยเหลือกันนะคะ มีเรื่องของการประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น ถ้ามีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาปรับความคิดกันได้ แล้วก็ยังให้การสนับสนุนกันทำให้เกิดความสุขนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ธุรกิจการงานนะคะ ยังมีโอกาสที่ดีนะ ถึงแม้ว่าธุรกิจอาจจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จผู้หญิงนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรี บางคนที่ทำธุรกิจนะคะ ด้านโฆษณานะ หรือทำธุรกิจช่วงกลางคืนนะคะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีขายของสวยงามนะคะ แฟชั่นอย่างเงี้ยนะคะ ขายอาหารเสริม ขายเครื่องสำอางแบบนี้ก็มองว่าถูกโฉลกนะคะ หรือคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจแนวนี้นะ ก็ผู้หญิงจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ ก็ทำให้เรื่องของการทำงานก็มีโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน รวมถึงการเงินหรือกำไรที่เกิดขึ้นก็อาจจะมาจากงานหรือการลงทุนนะคะ หรืออาจจะมีคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ หรือมีเรื่องของการเงินที่ดีมากๆนะคะ เข้ามาสนับสนุนหรือเข้ามาทำให้เกิดการลงทุนและทำให้เกิดกำไร ทำให้เรื่องของการเงินมีการไหลเวียนหรือมีความคล่องตัวในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักถือว่าคนโสดมีโอกาสพบรักแท้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักเป็นเดือนที่มีความสุข มีความมั่นคง มีข่าวดี มีงานมงคลนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ การทำงานจะมีเรื่องของข่าวดี มีการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการเริ่มต้น หรือมีเรื่องของการเดินทางเข้ามา ปัญหาติดขัด ด้านการทำงานจะคลี่คลายออกไป แล้วก็ทำให้ธุรกิจการงานเกิดความสบายใจ เกิดในเรื่องของโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง หรือมีข่าวมาจากทางไกล ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี การเงินเกิดกำไรนะคะ หรือมีเรื่องของการเงินที่มีสภาพคล่องตัวนะคะ บางคนก็มีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้ดีๆนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักจากการเดินทาง พบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกล แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะห่างๆกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะ ฉะนั้นต้องหาเวลาใกล้ชิดกัน และก็ปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากด้วย เดือนพฤศจิกายนนะคะ การทำงานนะคะมีความโดดเด่นนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเป็นคู่นะคะ หรือว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือมีที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนทำธุรกิจ ส่งผลในเรื่องของการทำงานที่มีความก้าวหน้ามีเป้าหมายที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะมีผู้ช่วยนะคะ เข้ามาทำให้ธุรกิจการงานนะคะเกิดการขยับขยายนะคะ แล้วก็คนไหนที่ทำงานด้านภาษานะคะ หรือว่าทำงานกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเป็นที่ปรึกษา นะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ธุรกิจนำเข้าส่งออกถือว่านะคะมีโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่การเงินเกิดสภาพคล่องนะคะ คือหาในเรื่องของรายได้ค่อนข้างดีนะคะ มีความคล่องตัว แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย คือเป็นคนเก่งในเรื่องของการหาเงิน คือได้มาก็ จ่ายออกไป คือหาเก่งก็ใช้เก่งเข้าขวาออกซ้ายนะ ก็ขอให้วางแผนให้ดีแล้วกัน แต่ก็ถือว่าจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือพบรักกับคนต่างชาตินะคะ หรือคนต่างจังหวัดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ปัญหาความรักนะคะ จะมีการปรับความคิดกันทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ดีมากขึ้น หรืออาจจะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามานะคะ ให้คำแนะนำด้านความรักในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ การทำงานนะคะ ยังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยมากๆ ในเรื่องของการวิ่งเต้น ในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจ ปัญหาอุปสรรคยังเข้ามานะคะ แต่ว่าจะสามารถที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ คือความขยันหรือความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานจะเกิดโอกาสหรือเกิดผลดีนะคะ ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อน อย่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ การเงินนะคะจะส่งผลในด้านดีรวมถึงนะคะอาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน คุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาช่วยเหลือทำให้มีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ ถ้ามีปัญหาติดขัดด้านการเงินก็เข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะก็อาจจะมีเรื่องของความคิดที่อยากจะแต่งงานนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะกลับมานะคะ ปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้เรื่องของความรักมีความสุข แล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นด้วย คือไพ่อัศวินถ้วยบางคนเป็นเพื่อนกันนะแต่พอมาถึงในช่วงเดือนนี้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มัน มีความสัมพันธ์ที่เพิ่มในเรื่อง ของระดับมากขึ้นจากเพื่อนมาเป็นคนรักแบบนี้นะคะ ก็มีนะคะ ฉะนั้นมองว่าโอกาสที่ดีนะคะ น่าที่จะเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยเพื่อนเนี่ยอาจจะแนะนำความรักมาให้ก็ได้นะคะ ก็เป็นเดือนที่มีความสุข เป็นเดือนที่มีความสดใสนะคะ ฉะนั้นไพ่โดยรวมของคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะในช่วงปี 2564 เนี่ยคือการทำงานเนี่ยมีโอกาสเข้ามาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะคือในช่วงต้นปีเนี่ยมีเรื่องของการทำงานมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะหรือมีเรื่องของการทำธุรกิจนะคะเกิดขึ้นนะ แต่พอเข้าไปสู่นะคะในช่วงเดือนนะคะสิงหาคมอ่ะคือในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่สิงหาคมไปเลยนะคะ การทำงานจะมีการตอบรับที่ดีแล้วก็มีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจนะคะที่ดีกว่าช่วงต้นปีนะคะฉะนั้นมองว่านะคะคือต้นปีน่ะดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่หมายความว่าเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังอาจจะต้องกระตุ้นนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะหรือโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของปัญหานะคะหรือยังต้องแก้ไขหรือยังต้องพยายามเรียนรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจไปก่อนนะคะมันก็ยังมีเดือนที่ยังเป็นปัญหาติดๆขัดๆอยู่บ้างนะแต่พอเข้าไปสู่ในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปแล้วการทำงานจะเกิดการเคลื่อนไหวที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงปี 2564 เนี่ยมองว่าการเงินเนี่ยนะคะในช่วงต้นปีเนี่ยยังมีรายได้เข้ามานะแต่เป็นเรื่องของการเงินที่มีค่าใช้จ่ายนะคะรวมถึงอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องของการหมุนเงินนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมเดือนพฤษภาคม มิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมเนี่ยจะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นฉะนั้นยังต้องรอบคอบ แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงปลายปีนะคะคือตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปเลย การเงินจะเริ่มปรับตัวมากขึ้นนะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือธุรกิจที่ลงทุนก็เกิดกำไรนะคะแล้วก็มีสภาพคล่องกว่าช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงต้นปีนะคะก็คือสิงหากันยาตุลาพฤศจิกธันวาเนี่ยการเงินมันจะดีมากขึ้นแต่ถ้าเราดูไพ่เหรียญจริงๆไพ่เหรียญสวยๆเนี่ยจะมาอยู่ในช่วงนะคะกันยาแล้วก็ตุลาคมก็คือทำอะไรก็ตาม จะเกิดกำไรนะคะแล้วก็จะทำให้มีเรื่องของรายได้นะที่เข้ามานะเกิดในเรื่องของการไหลเวียนอะที่ดีกว่านะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นไพ่ภาพรวมในช่วงปี 2564 ปรากฏไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นี้ดีสำหรับคนว่างงาน เพราะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโอกาสที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีงานประจำอยู่แล้วต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงาน ต้องใส่ใจนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะให้มากที่สุด ในช่วงปี 64 ด้วยคืออย่าอิสระเยอะถ้าอิสระมากเนี่ยจะมีปัญหากับหัวหน้า นะคะเพราะว่าจะเป็นลักษณะของคนที่ควบคุมยาก อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบันเทิง นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้าน entertain อันนี้มองว่าเหมาะ หรือคนที่ทำงานเป็นนักร้องนักแสดง อาชีพอิสระ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าคนที่ทำงานประจำนะทำงานออฟฟิศน่ะอันนี้ต้องระมัดระวังต้องใส่ใจต้องกระตุ้นงานต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานให้เต็มที่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงปี 64 เนี่ยภาพรวมนะปรากฏไพ่แห่งความตาย นะก็คือเป็นลักษณะของการเงินจะมาเป็นแบบ บางทีถ้ามีโชคมีโชคแบบฟุกๆนะคะ หรือบางคนนี่ก็เป็นทุกขลาภนะแล้วก็ไพ่แห่งความตายนี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย นะคะคืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่การเงิน เกิดค่าใช้จ่าย ในช่วงปีหน้าแล้วค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของการซ่อมแซมนะคะการต่อเติมอันนี้ก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะแต่ก็มองว่าถ้ามีโชคเนี่ยถือว่ามีไหมก็มีแต่จะเป็นโชคแบบฟุกๆนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบทุกขลาภอะนะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเมื่อไพ่ใบนี้มาเป็นไพ่บทสรุป โดยรวมในช่วงปีหน้าของการเงินก็ขอให้รอบคอบละกันนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่6ไม้นะคะก็เป็นไพ่ที่ความสัมพันธ์นะคะยังมีโอกาสที่ดีแหละนะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาคบหากันไปเรื่อยๆสามีภรรยาก็อย่าเย็นชาต่อกันนะคะก็ต้องใส่ใจกันบ้างในช่วงปี64นะความรักจะได้มีความสุขและก็ความลงตัว ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะปรากฏไพ่5ถ้วย บางคนนี่มีโรคประจำตัวโรคเก่าๆนะอาจจะกลับเข้ามาในปีหน้าอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงนะคะปัญหาโรคเครียดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโรคใจอ่ะเป็นความทุกข์อ่ะเป็นปัญหาโรคทางใจนะคะฉะนั้นต้องรู้จักปล่อยวาง นะคะแล้วก็ต้องรู้จักดูแลสุขภาพ ทำให้มีเรื่องของความสุขและความสบายใจคือถ้าปล่อยวางได้นี่สุขภาพแข็งแรงเลยนะคะฉะนั้นต้องปล่อยวางเรื่องเก่านะเพื่อที่จะตั้งต้นในเรื่องของชีวิตใหม่ๆในทุกๆเรื่องนะคะก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขมีความลงตัวส่วนใหญ่5ถ้วยนี่ก็โรคซึมเศร้าแหละอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วดวงชะตานะคะของคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยในช่วงปีหน้าเนี่ย ผ่านความลำบากนะคะผ่านปัญหานะคะแล้วก็ได้พบเจอโอกาสนะคะเข้ามาในช่วงปี64เนี่ยนะคะภาพโดยรวมชีวิตของเขานี่เป็นยังไง คือบางคนเนี่ยนะคะคืออาจจะไปลงที่ไพ่ดาบคือก็ยังต้องแก้ปัญหาไปต้องแบกรับในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยไปนะคะบางคนเจอไพ่ดีๆหน่อยนะก็ชีวิตถึงแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ประสบความสำเร็จคนที่เกิดราศีมิถุนได้ไพ่8ไม้นะ ก็เป็นการบ่งบอกว่านะคะการทำงานหรือโอกาสที่เกิดขึ้นยังทำให้นะคะมีโชคนะคะในเรื่องของการทำงานหรือการขยายธุรกิจในช่วงปีหน้าแน่นอน อาจจะเป็นปีที่เราจะต้องทำธุรกิจให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะหรือว่าต้องรู้จักกลุ่มคนน่ะใหม่ๆนะคะ มากขึ้นน่ะซึ่งอาจจะทำให้ธุรกิจหรือสินค้าเนี่ยนะคะมีการขยายตัวนะบางคน8ไม้เนี่ยอาจจะต้องทำงานมากกว่า1อย่างอ่ะคือ ขายทุกอย่างอ่ะหรือทำงานทุกอย่างในช่วงปีหน้านะคะ งานเล็กงานใหญ่นี้หยิบจับหมดเลยแบบนี้นะคะก็จะทำให้การทำงานเกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็จะทำให้เกิดโอกาสเกิดความคล่องตัวแล้วก็มีโชคในเรื่องของการทำงานนะคะก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันอย่างนี้นะคะเสมอไปนะคะ ก็ขออวยพรนะคะให้คนที่เกิดราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะประทานพรนะคะให้กับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะมีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้า ปราศจากความทุกข์ใจนะคะแล้วก็ให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงการทำงานขอให้ประสบความสำเร็จนะคะมีความราบรื่นมีคนอุปถัมภ์ด้านการทำงานนะคะติดต่อธุรกิจงานด้านไหนก็ขอให้มีความก้าวหน้านะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะมีช่องทางในเรื่องของการทำงานใหม่ๆเข้ามามีความคิดมีไอเดียมีการสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นนะคะ คือมีโชคแหละให้มีความสำเร็จนะคะใครเห็นก็รักใครเห็นก็เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูในช่วงปี64นะ ส่วนในเรื่องของการเงินขอให้รวยนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันมีโชคมีลาภมีเรื่องของการเงินที่ดีคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะขอให้มีแต่ความร่ำรวย นะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรนะคะก็ขอให้เกิดกำไรทุกอย่างเลยนะมีแต่เรื่องของการเงินเข้ามาติดขัดในเรื่องของการเงินก็ขอให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะแล้วก็เข้ามาอุปถัมภ์หรือมาหยิบยื่นในเรื่องของการเงินดีๆให้นะคะ ขอให้มีโอกาสในเรื่องของการเงินขอให้สำเร็จนะขอให้มีความสุขขอให้มั่งมีนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็ขอให้ได้พบรักแท้สำหรับคนโสดขอให้มีความสุขนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาขอให้เป็นปีที่ดีเป็นปีที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เป็นปีที่ช่วยเหลือให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะ แล้วก็มีเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะคะ ในช่วงปี 64 นะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเข้าไปกราบนะคะ ขอขมาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอพรนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะพระอรหันต์ในบ้านอันดับแรกเลย นะคะเราจะได้ความเป็นสิริมงคลนะคะอย่างแท้จริงเลยนะ แล้วก็นะคะ หาเวลานะคะชักชวนนะคนในครอบครัวไปทำบุญนะคะไปเสริมดวงนะคะจะทำให้ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะเกิดความราบรื่นนะคะแล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้นด้วยนะคะในช่วงปีหน้านะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ